涙集めて夜空へ返そう。揺らぐことない愛だけばらまけさ生きてるかどうかわかんなくなっちゃってるわ。本心の見えない夜空に飲み込まれてしまう。消えないで光、迷いそうな心が叫ぶ。ただ君に会いたい。幻想妄想のその中は本気でしそう。体中の奇跡が目を覚ます。忘れないで恋じゃないよ。いつだって We are just a dreamer. Take a get up, get back love in our hands. 揺らぐことない愛だけばらまけさどんな明日も夢見ていこうかと。
ข้อมูลทั้งหมดที่สำรวจมาใกล้สมบูรณ์แล้ว ทั้งมิโดบัน ชายผู้ใช้ตาทิพย์ และก็ ราชาอามาโนะกินจิ ผู้นำแก๊งโวในอดีตนะ
ในฐานะที่พวกเธอเคยเป็นสมาชิกของโว ราชา คงเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากนะสินะ
เหมือนที่เคยพูดไว้นั่นแหละนะ
ที่ควรทำตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือ ทำลายเขาซะ
ตอนความพิโรธของราชาระเบิดขึ้นแล้ว
พวกแกเก่งมากนะ ที่เดินทางมาถึงที่นี่ได้ แต่คงจะต้องตายอยู่ที่นี่ซะแล้วว่ะ
แค่สองคนเอง คงไม่ทำให้พวกเราเบื่อซะก่อนนะ
กินจิคุง
ครับ
คนนี้เป็นคนที่น่าสนุกจริงๆด้วยนะ
ฮะ
ดูพวกนี้แล้วท่าทางมีฝีมือกว่าพวกที่ผ่านๆมานะ แปลว่าอิวที่พวกเราตามหา คงอยู่หลังประตูนั่นแน่ๆเลย น่าจะใช่อย่างนั้นนะ
จะทำยังไงกับเจ้าสองคนนี้ดีล่ะฮะ
เจ้าพวกนี้ท่าทางฝีมือจะอ่อนว่ะ
เยี่ยมไปเลย งานต้องทำแบบนี้ละถึงจะสนุก น่าสนใจดี
ฮะแย่ละความรู้สึกนี้มัน พวกแก หนีไปเร็วเข้า
อะ
หมายความว่าอย่างนี้ยังไงล่ะคลอส เอาละ ช่วยสร้างความสนุกให้ผมหน่อยนะ อีกแล้วเหรอครับ
สิ่งที่นายทำอ่ะมันไม่ถูกนะ
หยุดการโจมตีของเราพร้อมกับใช้ไฟฟ้าทำให้พวกนั้นสลบเหรอเนี่ย นี่กินจิคุง เลิกทำตัวเป็นภาระผมสักทีเถอะนะ ถ้าไม่ให้ฆ่าแล้วจะให้ทำยังไงล่ะครับ จุดมุ่งหมายก็คือการนำอิวมาถ้าไม่ฆ่าแล้วเมื่อไหร่งานจะเสร็จสักทีล่ะครับ
ไม่ต้องฆ่าก็ผ่านไปได้นี่ ที่ฉันมาเป็นนักทวงของก็เพราะว่าไม่อยากฆ่าคน ยังไงซะ มันก็จะต้องมีวิธีที่ไม่ต้องฆ่านี่นะ
คราวนี้เป็นพลาสมาเลยเหรอ เริ่มจะเข้าใจความหมายของคำว่าราชาแล้วล่ะตอนเนี้ย เอาอย่างนั้นก็ได้นะครับ ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้นซะด้วยสินะ เอาละไปกันต่อเถอะครับ
โถ่เฮ้ย ฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะพออยู่กับคาบาเนะแล้วมันทำให้นึกถึงอดีตผู้เข้มแข็งรอดผู้อ่อนแอตาย เหมือนกับสมัยที่ฉันเป็นราชา บันจัง ได้โปรดเถอะนะ ขอให้ฉันได้เจอกับบันจังเร็วๆทีเถอะนะ
การคำนวณผิดพลาดแต่สินะมากุเบก คงนึกไม่ถึงละสิว่าพวกนี้จะมาเป็นกลุ่มแรกอะ
นี่เป็นการคาดคะเนนะครับ ไม่ได้อยู่ในการคำนวณ แต่ว่า มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้น ที่ไม่สามารถคำนวณได้ เพราะว่าจิตใจของเขาเนี่ย บริสุทธิ์เกินไป
อันตรายจังเลยนะ
จะไปไหนน่ะ
ไปดูลาดเราหน่อย อยากรู้ถึงความเป็นราชาของเขา
ฉันไปด้วย ถึงจะเป็นเขา แต่คงสู้ราชากับอาคาบาเนะพร้อมกันไม่ได้แน่
จูเบ เป็นห่วงราชางั้นเหรอ
จะไปสงสารคนที่ทิ้งพวกเราไปอย่างมันทำไมกันล่ะฮะ
เข้าใจฉันหรือเปล่าจูเบ สาเหตุที่ฉันให้นายตามไปทำร้ายคาสกิน่ะ ฉันอยากเห็นความภักดีของนาย
จะทำดูอีกครั้งก็ได้ ไม่ว่ามันจะคาบาเนะหรือว่าราชาฉันก็จะจัดการมันตามความต้องการของนาย
ซากุระ ผมเนี่ย โหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ
งั้นเหรอ
แต่ว่าฉันไม่ไว้ใจคางามิมากกว่าจูเบอีกค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันไม่รู้สาเหตุที่เขามาจงรักภักดีกับมาคูเบก อีกทั้งผู้ชายคนนั้นก็
พอจะซากุระ ผมเองก็รู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของเขา ทั้งๆที่เขาดูเหมือนคนที่เข้าใจทุกอย่าง แต่ก็มีเพียงรอยยิ้มเท่านั้นที่แสดงออกมา เขาคือคนที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเข้าใจเขาได้คังามิเคียวจิ
ถ้าอย่างนั้นทำไมยัง
ก็เพราะ ผมมีความจำเป็นต้องใช้เขาน่ะสิ ตอนเนี้ย พวกเราไม่ใช่โวอีกแล้วนะ สิ่งที่ผมต้องการจะทำกับอุดมการณ์ของกินจิน่ะ ต่างกันโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เราต้องการ เราต้องใช้กำลังอย่างเต็มที่แย่งมาให้ได้ นี่แหละ ทางของเรา จึงจำเป็นต้องมีจูเบและคังามิน่ะ อย่างที่เธอรู้นั่นแหละ มุเกนโจแบ่งออกเป็น3ส่วน อันดับแรก ที่อยู่ของพวกเราเรียกว่า Lower Town เหนือขึ้นไปเป็นสลัมตอนกลางเรียกว่า Baseline และด้านบนสุดที่แสนโดดเดี่ยวบาบิโลนซิตี้ ผมน่ะไม่ต้องการจะขึ้นไปข้างบนนั้นอีกแล้ว และพวกเรา ที่ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เราจึงต้องมีอำนาจอยู่ในมือ เธอเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะ
แน่นอนค่ะ
คางามิ
ว่าไง
อย่าทำอะไรให้มันเกินไปนักนะ เดี๋ยวจะเป็นการขัดขวางแผนการของมาคูเบกจะสู้ไม่จำเป็นดีกว่านะ
นายพูดอย่างนี้ก็เพิ่งนึกออกอะ การที่พวกเราออกมาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของแผนการหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า พวกนายก็เคยเป็นพวกเดียวกันมาก่อนนี่นา ใช่ไหมะ ดูซิ มีคนมารับเราด้วยล่ะครับกิติคุง ดูแล้วท่าทางพวกนี้จะไม่ใช่ของเก๊ด้วยล่ะนะ
นี่มัน เข็มบินนี่ไม่น่าเชื่อ จูเบ
ฮะ จูเบ ฉันมาแล้วว้า เนี่ยโอ้ยไปก่อนดีกว่าอันตราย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 
คุณคาบาเนะรู้สึกแปลกๆไหมครับ
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่เข้าใจนะครับ คนคนนั้นน่ะคือคนที่บาโคเบกส่งมานะครับ น่าจะใช่นะ
แต่ว่าจูเบกับคาสกิจังน่ะ พวกเขา ถ้าคาสกิแล้วก็ฉันส่งขึ้นสวรรค์ไปแล้วฮะ โกหกนะ ฉันจะจัดการนายต่อจากคาซึกิ คาซึกิจัง คาซึกิจัง โกหกนะ จูเบโกหกใช่ไหมฮะ แกโกหกใช่ไหม
เจ้าบ้านั่น กำลังทำอะไรนะ
โกหกใช่ไหมจูเบ แก โกหกใช่ไหม แกโกหกใช่ไหม ไม่จริง
โอ้โหโอ้โห นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะเจอคนแบบคุณในสถานที่แบบเนี้ย นึกไม่ถึงเลย คนที่มีถิ่นกำเนิดมาจากบาบิโลนซิตี้ของมุกเกนโจ
ทำไมถึงพลาดนะ ก็เข็มของเราไม่เคยพลาดเป้านี่นะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทั้งนายและมาคูเบก เป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ยฮะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนักทวงของเหรอฮะ น่าขำ คนอย่างนายนะไม่ควรเป็นราชาของที่นี่หรอกนะ ฉันจะบอกให้นายรู้เอาไว้ นายมันก็แค่ศัตรูที่มาขวางฉันเท่านั้นแหละนะ คราวนี้รับได้หมดเลยเหรอเนี่ย เข็มกำลังเปลี่ยนสภาพ อ๋ออย่างนี้นี่เองพลังไฟฟ้า เพราะอย่างนั้น มันถึงได้หลบแล้วก็รับได้ด้วยนี่เอง พวกเราแค่มาเอาของที่ผู้ว่าจ้างบอกให้เอากลับไปก็เท่านั้นเอง แม้ว่ามันจะไม่ใช่งานที่มีเกียรติ แต่ฉันกับบันจังก็เป็นนักทวงของ ตอนที่ฉันออกไปทวงของกับบันจังน่ะ มีคนอยู่คนหนึ่งพูดเอาไว้ว่า งานของนักทวงของก็เหมือนกับการเอาจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายอยู่มาต่อให้เป็นภาพ โดยต่อทีละชิ้นจนเริ่มเห็นเป็นรูปร่าง แต่ว่าถ้าหากไม่มีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ ภาพนั้น ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แน่ ดังนั้น การที่จะทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุด เขาพูดไว้อย่างนั้นนะ เมื่อเห็นภาพที่ต่อเสร็จแล้ว ก็คอยคิดกันว่าจะทำยังไงต่อไป ฉันจะมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าอิลที่มาคูเบกเอาไปจะเป็นอะไร จะเอาไปทำไม แล้วทำไมพวกจูเบถึงได้ปกป้องมาถึงได้ขนาดนี้ ถึงฉันจะไม่รู้อะไร ฉันก็ต้องทำงานให้สำเร็จ ดังนั้น ฉันขอร้องเลยนะ ให้ฉันไปเถอะนะจูเบ ขอร้องล่ะ ให้ฉันไปเถอะนะ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูซิ ถึงแม้จะเป็นจูเบก็เถอะนะ แต่ถ้าเป็นมูเกนโจนายไม่มีทางชนะฉันแน่ อย่าคิดว่าฉันเหมือนเมื่อก่อนเซ่ เหมือนไม่เหมือนก็ไม่มีทางชนะหรอกนะ หลีกไป เลือดเดือดแล้วเหรอฮะ เนี่ยเหรอพลังของราชาฮะ เงยคลื่นไส้จังเลยอ่ะ ถ้าต้องเป็นราชาต่อไปต้องบ้าตายแน่เลยอ่ะ ถ้าบันจังรู้เขาต้องโมโหแน่เลยอ่ะ ดังนั้นรีบทำงานให้เสร็จดีกว่านะ เอ๊ะ นี่ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ คงไม่หรอกมั้ง เฮ้ยหรือว่ามี เฮ้ยทำเป็นลืมบ้างก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนอะ ยึบยึบยึบ
ขอโทษนะครับ คุณชื่ออะไร คางามิ เคียวจิ เอาละคางามิคุง เรารีบเอาจริงเอาจังกันหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวกินจิจะลืมผมสักก่อนนะครับ ช่วยเอาจริงหน่อยได้ไหมครับ ผมเองก็จะ เอาจริงเหมือนกันนั่นละตอนเนี้ย จะดีเหรอครับที่เอาจริง เชิญเลยครับไม่ต้องเกรงใจ ไดมอนด์ดัส นี่คุณเอาจริงแล้วเหรอครับเนี่ย ผมเห็นแค่ภาพลวงตาเอง ถ้าทำได้แค่นี้แล้วก็ ศึกเนี่ยคงไม่เหนื่อยอีกแล้ว Diamond Dust เป็นเศษกระจกปีศาจ ถ้ากระทบแสงมันจะสะท้อนภาพออกมา ถ้าสูดเข้าไป มันจะทำลายอวัยวะภายใน เส้นเลือดในร่างกายก็จะพรุนไปหมด น่าเสียดายจังเลยนะครับ นึกว่าจะได้ชมความสามารถที่แท้จริงของด็อกเตอร์แจ็คเกิลที่ไม่มีใครเห็นสักหน่อย <laughs> ชมอย่างนั้นเหรอ พูดได้น่าสนุกจริงๆเลยนะครับ แต่ว่า ของแบบเนี้ย มันฆ่าผมไม่ได้หรอกครับ Bloody Claw หนีไปได้เหรอเนี่ย ดูสภาพแล้วแพ้หมดท่าเลยสินะ
แล้วนายล่ะ
ฉันมีหน้าที่สำรวจข้อมูลเท่านั้นเอง แต่ว่าสุดยอดไปเลยนะชายคนนั้น
คางามิ
ไม่
มาคุเบกจะนำพาเราไปที่ไหนกันนะฮะ เมื่อก่อน สมัยที่กินจิเป็นหัวหน้าแก๊งโวลนะ พวกเราขอแค่ได้ติดตามไปก็พอใจแล้ว บางทีก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะเราก็เชื่อในทางที่เขาเดิน ถึงจะไม่มีการคำนวณ แต่ก็รู้สึกว่าการที่ได้ออกจากมุมมืดของมุเกนโจนั่นน่ะเป็นความช่วยเหลือจากเขา แต่แล้วจู่ๆราชาก็กลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อที่จะหยุดสิ่งที่มาคุเบกพยายามจะทำ แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะฮะ ช่วยบอกฉันหน่อยทีสิ
นายเชื่อใจมาโกเบกไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ รวมถึงพี่สาวของฉันด้วยนะ เราเชื่อใจเขา ถึงขนาดทำร้ายคาซึกิ
ถึงยังไง คำตอบมันก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นละ แต่ว่าต้องคอยจนกว่านายจะหาเจอเอง
เหมือนกับนายจะรู้ทุกอย่างเลยนะ
อย่างนั้นเหรอและจากนี้ไป นายจะทำยังไง
ฉันจะสู้ นั่นก็คือฉันทำได้เท่านี้แหละ
เอ๊นี่ฉันลืมเรื่องอะไรสำคัญไปหรือเปล่านะ ฮะนึกยังไงก็นึกไม่ออกสักทีอะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
คิดอะไรไม่ออกอย่างนั้นเหรอครับ
เออคุณอาคาบันแน่
ในที่สุดก็นึกออกจนได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ทำงานขนาดนี้เลยเหรอเจ้าบ้ามาคูเบ้ แค่กลิ่นน้ำหอมนำทางของฮิมิโกะ มันมาจากทางไหนเนี่ย สงสัยต้องหาทางอื่นแล้วล่ะ
ไม่จำเป็นหรอก
ฮะ
ถอยไป ถ้าไม่อยากกลายเป็นเศษผ้าไปสักก่อนนะ
นี่มัน
แล้วก็อยู่เฉยๆด้วยแล้วนะ เข้าใจปะ
บ้า
อย่าส่งเสียงด้วย ตอนนี้พวกมันกำลังหิวสุดๆเลยถ้าไม่ฟังแล้วก็ร่างกายอย่างนายน่ะไม่ถึง5 นาทีก็กลายเป็นเศษกระดูกแล้ว
ตอนนี้เราคงเข้าใกล้เขตของมาคูเบกแล้วล่ะ
คอยเดี๋ยวสิ เธอมาถูกทางแล้วจริงๆเหรอ
อะไรกันทำไมมาถามฉันล่ะช่วยกันหาหน่อยแล้วกันนะ
แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนกลางนี่นาโถ่เอ้ย
พอเป็นแบบนี้ก็ปัดความรับผิดชอบได้เก่งจริงๆนะ
พูดงี้ได้ไงนี่ก็ตามฉันให้ดีล่ะ เอ้ยทำไมไม่ตามมาล่ะอย่าให้ฉันอยู่คนเดียวสิ
เงียบก่อน
จี้ฮ่า อย่าขยับดีกว่านะไม่งั้นยายนี่ตายแน่ๆเลย
เธอเนี่ยมันเป็นภาระชัดๆเลยนะ
ไม่ต้องสนใจหรอกนะ ฉันเองเนี่ย ก็เป็นมืออาชีพนะ ชีวิตน่ะเรื่องเล็กอะลงมือได้เลย
ทำใจได้ดีมาก
ฉันเตือนเธอแล้วนะ งั้นยายนี่ก็
ฉันเองก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายคนของฉัน เหมือนกันละน่า
คาสกิคุง
นาย
ผมโล่งใจที่คุณฮิมิโกะปลอดภัยนะครับแล้วทำไมคุณเฮฟถึง
ก็หลายเรื่องนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วย ต่อไปจะได้ร่วมทางกันน่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคาสกิคุง
ดูจากสถานที่แล้วถ้าทางอิวจะอยู่ข้างล่างนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ข้างล่างเหรอ
ก็อยู่ข้างล่างที่เรายืนอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวคงได้ไปเจอทุกคนที่นั่น
เอาละงั้นเธอก็นำทางไปสิจ๊ะ อีกเธอน่ะคงไม่มีที่ไหนในมุเกนโจที่ไปไม่ถูกหรอกนะใช่ไหมล่ะ
เปล่านะครับ มันมาอยู่ที่หนึ่ง เรียกว่าบาบิโลนซิตี้ เป็นโซนที่สูงที่สุดในมุเกนโจ
บาบิลอนซิตี้
ผมเคยขึ้นไปถึงเบลไลท์ชั้นกลางเอง เพราะตอนนั้นฝีมือผมยังไม่ถึงขั้นนะครับ
ขนาดเธอเนี่ยนะ
แล้วทำไม นายถึงไปในที่ที่อันตรายแบบนั้นล่ะ
เพื่อไขความลับของมุเกนโจครับ
เอ๊ะ
รีบไปดีกว่าครับ ทางนี้ครับ เชิญครับ
ทุกคนเข้ามาในอาณาเขตของผมแล้ว
คาสกิ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ที่เรียกทุกคนมารวมกัน เพื่อจะให้แสดงฝีมือที่แท้จริงนะ เพื่อที่จะสร้างยุคใหม่ของมุเกนโจและเพื่อที่จะให้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คำนวณไว้ ผมจึงเลือกทำแบบนี้ เอาละ ดังนั้นขอให้ทุกคนแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ เพื่อที่ทุกอย่างจะได้ไม่ผิดพลาดด้วย เอาละ จงดูให้ดีนะ ยุคใหม่ของมุเกนโจที่กำลังจะมาถึง
千年に一回の恋なんてもんじゃない。二人のために空と大地が動いてた。釈迦にな日を考えた。真冬の海に投げたミサンが音も立てず消えてしまうのね。棒果て真っ赤に燃える午後。波がパトルみたいに綺麗ね。こんなにだからそう笑って振り向いちゃダメ。さあ行くわよ。嵐に流れて夢からじゃ永遠が押し寄せるアイランド。果てしなく澄んだ空を求め傷ついたカモメも飛んでゆく涙の背景。